เฮ้ยทำไมมันตายยากจังเลยเนี่ย หรือต้องเอาดาบไปฟัน โอ้โห นี่ไงรังมังกรซ้อนกัน 1 2 3 4
monnos เกมมิ่งสตูดิโอ
ฮัลโหล สวัสดีครับ ผม monnos จากช่อง monnos เกมมิ่งสตูดิโอ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Minecraft Mod MC Eternal กันอีกแล้วนะครับผม นี่เป็นการสวัสดีครั้งที่ 3 ของผมแล้วนะครับ พอดีว่า 2 ครั้งก่อนหน้านี้ ตอนแรกผมเข้าใจว่าผมลืมกดเปิดไมค์ ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ โปรแกรมอัดเสียงของผมเจ๊งมีปัญหา ก็เลยต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ ในวันนี้ผมมีแผนที่จะไปผจญภัยโลกภายนอกกัน ซึ่งที่ที่ผมจะไปนั้นเรียกว่า Midnight นะครับผม ผมยังไม่ไป Between Land เนาะเพราะว่ามันซับซ้อนอะจากที่เห็นเนี่ยจะรู้ได้เลยว่ามันต้องเป็นการไล่ขั้นเนาะมันเหมือนกับว่ามันมี pattern อะไรบางอย่างทำให้มันรู้สึกว่ามันยาก ผมก็เลยคิดว่าวันนี้ทำ quest ชิวๆไปก่อนแล้วกันเนาะ
Okay.
ดีแน่ๆที่ทำ quest ชิวๆไปก่อนเพราะว่าอัดมา3รอบแล้ว มาเริ่มกันใหม่เนาะก็คือผมจะทำอันนี้เนาะส่วนเรื่องพวกเนี้ย คือผมยังทำจบไม่ได้เพราะว่าผมหา monster ไม่เจอแต่จริงๆแล้ว ก็คือมันไม่มีอะไรแล้วแหละหน้าเนี้ยพูดง่ายคือหน้าหนึ่งอะจบแล้ว 91% เนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะไปลุยที่ Midnight กันนะครับผม Midnight ก็ตามชื่อเนาะนั่นก็คือเที่ยงคืนหรือในที่นี้ก็คือกลางคืนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องออกเดินทางกันตอนกลางคืนเนาะ ผมมีอันนี้อยู่ก็เพราะว่าทำ quest หน้าแรกไว้มันเป็นนาฬิกาที่เร่งเวลาตามที่เราต้องการได้
Wow.
เช่นเราคลิกขวา ดูที่เวลาหรือดูที่หน้าปัดก็ได้นะแต่ว่าผมยังดูตรงเลขเวลาไม่เป็นผมก็ดูหน้าปัดเอาละกัน เนี่ยมันเหมือนมันขึ้นมาที่กลางคืนแล้วใช่ไหมคลิกขวาไปเสร็จปุ๊บแล้วก็ใช้ time in the bottom คลิกขวาไป มันก็จะเร่งเวลาไปตอนกลางคืนให้แต่ทีนี้วิธีการสร้างก็คือนี่เนาะตัวนี้ ก็ใช้ Obsidian ทองแล้วก็ Evil Tear หรือก็คือน้ำตาของปีศาจนั่นเองสร้างมาจาก หัวของ Wither Skeleton แล้วก็ Ghast Tear แล้วก็ Ender Pearl เนาะ โอเค ตามนั้นไป ลุยกันรอบที่ 3 การผจญภัยครั้งนี้ผมไม่ได้หาข้อมูลมาเลยเพราะฉะนั้นก็ลุยไปด้วยกันเนาะแต่ว่ามีบางอย่างที่ผมลุยก่อนหน้าแล้วนี่เนาะคือประตูทางเข้า
Okay.
และเนี่ยคือ monster ที่มาจาก Midnight ตอนนี้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงใช่ไหมถ้าเราไปยืนเฉยๆอย่างเงี้ย มันจะอุ้มเราเห็นไหม มันจะลากเรามา แย่แล้วโดนลากแล้ว นี่เราไม่สนใจเอ้าประตูปิด เซ็ง ไปหาประตูอื่นก็ได้หายากๆอยู่ด้วยเพราะว่ามันจะสุ่มพื้นที่เกิดเนาะ จากที่เมื่อกี้ตอนแรกจะบอกว่าจะเริ่มไปพร้อมๆกันเนาะกลายเป็นว่าไฟล์เจ๊งอีกแล้วครับผม เพราะฉะนั้นแทนที่ว่าจะได้ไปเจอพร้อมกันเนาะจะได้ไปเรียนรู้พร้อมๆกันกลายเป็นว่าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังแล้วกันนะครับผม ก็ไป หาทางเข้ากันดีกว่า quest ผมใกล้จะหมดแล้ว อีกนิดเดียว อันนี้เหลือแค่ทำอาหารเองซึ่งถ้าเอาจริงๆตอนนี้ก็คือเสร็จแล้ว เหลือแค่3อันนี้เท่านั้น ไปเดี๋ยวผมค่อยๆไล่ใหม่แล้วกันนะ
Okay.
ไม่นึกว่าจะมีรอบที่4นี่ได้ประตูเลยง่ายเลยทีนี้ ไปเข้า นี่นะเข้ามาแล้วก็จะเป็นแบบนี้
Wow.
พอเข้ามาแล้วเป็นแบบนี้ก็ มันก็จะมี monster ไม่กี่ตัวหรอก อย่างยกตัวอย่างตัวนี้เราฆ่าเลยไม่ต้องสนใจเพราะมันจะตีเรา สิ่งที่มันจะ drop ก็คือ เป็นปีกของมันซึ่ง มันจะอยู่ใน quest นี้ นี่เอามาทำอาหารได้ โอเค จบ1ชิ้น แล้วก็จะเจอกวางเนาะ ก็ถ้าเราตีตัวหนึ่งมันจะมาตีเราหมดเลยก็ระวังตัวดีๆเนาะถ้าเกิดชุดเกราะหรืออาวุธยังไม่ดีพอ
Okay.
พอเราตีเสร็จแล้วเราก็จะ drop เนื้อมันมา มันก็จะ drop เนื้อของมันมาไม่ใช่เรา drop เนาะแล้วเอามา cook ก็จะได้เนื้ออันนี้เนาะ เสร็จปุ๊บมาทำเนื้ออันสุดท้าย คืออันนี้มันเป็นการรีวิวเนาะมันเลยดูเหมือนง่ายตอนแรกผมต้องงมหาว่า ทำยังไงถึงจะเจอตรงนี้ตรงนี้เพราะว่าผมไม่ได้หาข้อมูลมาก่อน กะว่าจะได้ไปผจญภัยพร้อมๆกับทุกๆคนเลยพร้อมกันทีเดียว ปุ๊บนี่ มันจะมีแร่แปลกๆสี ฟ้าสดใสดูนี่มี ระวังตัวนี้ให้ดีนะครับตัวนี้มันจะวาร์ปมาหาเราได้นะ ก็ jump scare บ่อยมาก หัวใจจะวาย แร่นี้เราทุบมันไปปุ๊บ มันจะ drop สารอันนึงมา ไม่ใช่สิมันจะ drop ของอันนึงมาแล้วก็เห็นไหมมันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนยาเนาะที่ปกติเราปาขวดยาแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย
Okay.
ถ้าเราเข้าไปใกล้เราจะมึนอ่ะยกตัวอย่างเข้าไปเพื่อเก็บของ เราจะมึน20วินาทีเนี่ย มึนมึนมึน อ่ะเราไม่ต้องสนใจไม่ต้องไปมองมันเดี๋ยวปวดหัว ก็อันเนี้ยเราไปเหมือนเดิมเอาไปคลุกหรือก็คือไปทำอาหารนะก็จะได้อันนี้มาเนาะ ไปกันอย่างรวดเร็วโอ้ย20วิอ่ะเรียบร้อย เสร็จปุ๊บอาหารอย่างสุดท้าย หาแหล่งน้ำให้เจอเฮ้ยทำไมสีเขาไม่เหมือนกันเกี่ยวไหม ก็ไม่เกี่ยวอยู่ดีแฮะ ช่างมันไปดีกว่า หาแหล่งน้ำให้เจอนะครับผม
Okay.
หวังว่ารอบนี้ไฟจะไม่เจ๊งเนาะพูดมา4รอบแล้ว ไม่รู้ฟ้าผ่ามีผลอะไรกับเราไหมก็คอยระวังระวังไว้ด้วยเนาะ นี่แหล่งน้ำ ในแหล่งน้ำมันจะมี monster อยู่ตัวเล็กๆอยู่ตัวหนึ่งเหมือนปลา ตรงนี้ไม่มีแฮะ ไปหาตรงใหม่ นี่น้ำกว้าง น่าจะต้องมีแหละ มีไหมนะ มีไหมมีไหม นี่ก็ไม่มีอีกครับท่านผู้ชม ทำไมตอนนั้นผมเจอง่ายเหลือเกิน เฮ้ย ตกใจ มันตายหรือยังเนี่ย โอ้โห ไปดีกว่า ไม่สู้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตอนแรกผมก็ไม่รู้มันคือน้ำอะไรเนาะ แต่ว่าถ้าให้มองกันตรงๆก็คือลาวานั่นแหละ แต่แค่มันก็มีชื่อเรียกของมัน เมียสมา อะไรของมันไม่รู้ เนาะ เอ้ย มีตัวนี้ด้วย ผมถือโอกาสขอเก็บหน่อยแล้วกันเนาะ โอเค ง่ายๆเลยตีไกลๆ ไม่แน่ใจว่าเป็นบอสหรือว่าเป็น mini boss เฉยๆเนาะ น่าจะเป็น Hydra ของอีก mod หนึ่ง ไม่ใช่ mod Twilight Forest หัวเพียบ โอ้ยพ่นพิษมาไม่ถึง เฮ้ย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  เฮ้ย ทำไมมันตายยากจังเลยเนี่ย หรือต้องเอาดาบไปฟัน โอ้โห เพิ่มเลือดไวมาก เพิ่มเลือดไวมากอย่างนี้ ไม่เห็นมีเลือดเลย นี่ไง เอ้ย เลือดมันไม่ลดหรอ ใช่ เราต้องทำไงอ่ะ เราต้องทำไงดีอะครับท่านผู้ชม โอ้ไม่น่าตีตั้งแต่แรกเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยหาทางแล้วกันเนาะ มาขโมยของกัน ขโมยนี้กลับไป ถ้าเกิดใครรู้วิธีการสู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผม สู้ไม่ไหว ไป กลับไปลุย quest ของเราต่อดีกว่า ผม mark หัวไว้หน่อยดีกว่า เผื่อกลับมา Hydra เนาะ แต่ไม่ใช่ Hydra ของ Twilight Forest นะครับผม หายากเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าตอนที่ผมเจอครั้งที่แล้วนี่ฟุกปะเนี่ย เจอแหล่งน้ำครั้งแรกปุ๊บเจอเลย ทำไมอ่ะ ไม่มีเหรอ เฮ้ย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  โอ้โห ยังอุตส่าห์จะตามมาลำควานถึงนี่ ไปไหนแล้ว ตามมารังควานถึงนี่กันเลยทีเดียว เหมือนกลับมาเริ่มหากันใหม่อีกรอบนึงเหมือนกันเนาะ แต่ว่าแค่รู้แนวแล้วว่าหาตรงไหน ว่าหาไม่เจออยู่ดี ผมคิดว่ามันน่าจะต้องเป็นของที่หาง่ายที่สุดเลยนะเนี่ย กลายเป็นว่าทำไมมันหายากเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าใช้เบ็ดตกปลาตกแล้วมันจะได้หรือเปล่านะ นี่ไงเจอแล้ว ก็ตีมันไปเลย ให้มันตาย เนี่ยแค่นี้เราก็จะได้มาแล้ว โอเค เฮ้ย อ่ะ พอจบ quest นี้เสร็จเนาะ quest นี้ต้องขุดเยอะไว้ก่อน อ่ะ อันนี้ง่ายสุดเลย Midnight Furnace ก็คือเอา Night Stone ซึ่งมันก็จะมีอยู่ทั่วไป ทั่วไปในที่นี้ก็คือนี่ตามภูเขาเลย
Okay.
ขุดมาเลย 8 ก้อน ตึ๊ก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  แล้วก็ สร้างเหมือน furnace ปกติ เนาะ ชึบ ก็จะได้มา Midnight Furnace ยังไม่รู้ว่าทำอะไรได้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้จะเป็นตัดไม้เนาะ quest ที่มันต้องการก็จะเป็นไม้ทั้งหมด 3 ชนิด ก็ดูเนาะ Dark Shadow แล้วก็ Dead 3 อันตัดเสร็จก็จบ เนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือผลไม้ Midnight นะครับผม ก็นี่เห็นไหม มันก็จะเป็นต้นแบบนี้แหละ เราก็ดูเอาว่าอันนี้คือต้นอะไร ต้น unstable เนาะ blue unstable ก็ดูให้ครบก็จบแล้ว
Okay.
ซึ่งมันก็จะมี blue unstable green unstable แล้วก็ lamp unstable เนาะ และในคลิปที่ผมไฟล์เจ๊งอะตอนที่ผมขุดข้างล่างไปเอาแร่ เจอรังมังกรซ้อนกัน 3 อัน แสดงว่ามีมังกรอยู่ในนั้น 3 ตัว ไม่กล้าขุดเข้าไปดูเลย ก็เอาเป็นว่าลองหาต้นไม้ดูแล้วกันเนาะ ตัวผล unstable อ่ะ มันอยู่ไม่ไกลกันหรอก ใกล้ๆกัน ก็ลองหาดูเนาะ
Okay.
ไปก็จบอีกอันนึง อันนี้ไปแล้ว อันนี้คริสตัลก็อยู่ข้างบนเหมือนกัน ผมเอาคริสตัลก่อนละกัน คริสตัล คริสตัล นี่ คริสตัลเต็มไปหมดเลย เนาะ ก็ขุดเอา ก็จะได้มา โอเค ง่ายๆ ส่วนหินอันนี้จะมาจาก quest นี้ ล็อกชูม น้องก็ขุดแร่ไปง่ายๆ ไม่มีอะไร ซึ่งอันนี้ขุดแล้วมันเหมือนกับว่าสะท้อนกลับมาด้วยนะครับ ก็ดูเลือดดีๆตอนเวลาขุดล่ะ ส่วนแร่ที่เหลือก็ต้องขุดลงไปข้างล่างเนาะ Y 20บ้าง Y เท่านู้นเท่านี้บ้างมา เดี๋ยวผมพาไปรีวิวนิดๆหน่อยๆ ว่าพื้นที่ข้างล่างมันเป็นยังไงบ้าง แต่ว่า โอ้ย อยู่ไหน โอเค ไปต่อแล้วกันเนาะ ก็ดีหน่อยที่ว่าข้างล่างอ่ะ มันไม่มี monster อะไรที่มันโหดๆ มันจะมีทางเข้าเป็นอุโมงค์อยู่อะเนาะ
Okay.
อ่ะ ลงทางนี้แล้วกัน น่าจะได้อยู่ กำลงไม่ได้ อ่ะ ไหนๆก็มาเจอแล้ว นี่นะ ก้อนเนี้ย ตอนแรกเราได้อันนี้มาแล้วถูกไหม ก้อนเนี้ยมันได้มาจากแร่ดิบของดาร์คโพเนาะ แต่ว่าผมยังงงอยู่เลยว่ามันไม่ได้ตัวเนี้ย แต่ตัวนี้มันมาจากไหนอะผมยังหาไม่เจอเลย เอาค่อยว่ากันแล้วกัน เนี่ยเราก็จะได้ก้อนหินมา ซึ่งมันก็คือก้อนนี้นั่นเอง คงต้องลงด้วยวิธีนี้แล้วแหละ ขี้เกียจหารูละ ขุดไประวังเจอรังมังกรนะครับ ลงไปเลย Y 20 นี่ดันมาเจอ quest นี้ก่อน นี่นะ เอาไข่ของ Stinger ก็คือตัวนี้เนาะ ใช้ Silk Touch ขุด มันไข่เต่าแหละ ขุดมา drop ปะ นี่ drop ด้วย แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นที่ขุดธรรมดา มันจะออกมาเป็นไอ้นี่เนาะ ตัวแมงป่อง เมื่อกี้ก็เห็นแอบได้เหมือนกันฮะ เนี่ยมันจะได้เป็นแมงป่อง เสร็จปุ๊บนี่เราออกมาตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้นแร่ก็จะอยู่ประมาณ Y 20 นะครับ ก็ลองหาดูแล้วกันนะ
Okay.
แต่ทีนี้มันจะมีแร่หนึ่งที่ต้องใช้เยอะหน่อย แร่นี้ต้องไปหาข้างบน เดี๋ยวผมบอกอีกทีว่าหาจากไหน ซึ่งมันแอบอยู่ เราต้องไปหาเอา อันนี้ต้องใช้ Silk Touch ขุดเท่านั้นนะ Ebonite เนี่ย เพราะว่าถ้าขุดธรรมดามันจะได้ออกมาเป็นตัว เพราะฉะนั้นก่อนลงมาเตรียม Silk Touch ไว้ด้วยเนาะ
Okay.
ผมลงมา2รอบเพราะหา Silk Touch ไม่ได้ นี่ตัวนี้ผมต้องใช้เยอะใช่ไหม นี่เพราะว่าผมจำเป็นต้องเอามาทำชุดเกราะนี้นะครับ พาไปดูต่อเนี่ย อย่างอันเนี้ย แร่นี้ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหม มีหมดเนี่ย ก็ลองดูนะ อู้ เนี่ยเหมือนเราลงลาวานั่นแหละ ทีนี้เราก็หา มันจะเป็นเหมือนโถงอะเนาะ เหมือนเป็นอุโมงค์ใหญ่ๆ อันนั้นจะมีคริสตัลที่มันอยู่ข้างล่างด้วย นอกเหนือจากแร่เนาะ quest แร่เนี่ย เราจะสามารถขุดจากข้างล่างได้หมดเลย ยกเว้นแค่ตัวนี้กับนี้ 2ตัวนี้เนาะ ที่ขุดจากข้างล่างไม่ได้ไหม
Okay.
ตัวอื่นขุดจาก 20 ได้หมดเลย ก็จะเหลือแค่2ตัวนี้เนาะซึ่งอันนี้เราก็รู้แล้วเนาะขุดยังไงเดี๋ยวค่อยไปดูข้างบนต่อ แต่นี้ข้างล่างมันยังมีอันนี้ได้อีกอันหนึ่ง Y20 คริสตัล มันจะอยู่ในโถงใหญ่ๆเราต้องไปหาโถงใหญ่ๆก่อน นี่เจอโถงหรือเปล่าใช่ นี่เจอโถงแล้วนี่ไงรังมังกรซ้อนกัน1 2 3 4อันนี้4รังเลยนะครับผม หรือจริงๆอาจจะมีข้างในอีกหรือข้างบนข้างล่างก็ไม่รู้ ก็อย่าไปยุ่งกับมันดีกว่าเนาะ เราอยู่ของเรามันอยู่ของมัน นี่อย่างอันเนี้ย ถ้าขุดธรรมดามันจะออกมาเป็นก้อนๆเห็นไหม เราต้องใช้ silk touch ขุด
Okay.
เท่านั้นถึงจะเก็บได้เนาะ quest อะส่วนคริสตัลก็นี่เลย นี่เราก็จะได้มา เพราะฉะนั้น quest ข้างล่างนี้ก็จะหมดเท่านี้นะครับผม ก็เก็บได้หมดเลย แล้วก็รวมถึงคริสตัลเพราะฉะนั้น quest นี้ก็จะจบเนาะ quest นี้ก็จะจบ quest นี้จบแล้ว quest นี้ก็จบ จบอันนี้ไปคุกก็จบแล้วจบ อันนี้เหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวที่ยังไม่รู้เนาะ ไปดูแร่ตัวนั้นก่อนเลยนี่ ใกล้ๆนี่นะครับผมมันซ่อนอยู่ในนี้ เราขุดปึ้งนี่เห็นไหมโผล่มาแล้ว แต่ทีนี้ก็เหมือนเดิม ถ้าขุดออกไปแล้ว มันจะไม่ได้แร่ดิบมา quest จะไม่จบเนาะเพราะ quest ต้องการเป็นแร่ดิบ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ silk touch ในการขุดเท่านั้น
Okay.
มันถึงจะออกมาเป็นก้อน ไม่งั้นถ้าเราขุดธรรมดา เห็นไหม มันจะกลายเป็นตัวนี้ ซึ่ง quest เราจะไม่จบ ถ้าก็ว่าแรกก็จบไปอีกอย่างนะครับผมตอนนี้จะเหลือแค่สิ่งที่ผมไม่รู้ก็คือ2 quest นี้ quest นี้ไม่ได้ยากอะไรเลยก็แค่เก็บของมาให้ครบ เนาะ สิ่งที่ยากคือ Dark Pearl เอามาจากไหน เก็บนี่ก่อนละกันเนาะสีสีเลย นี่ สีเขียว อันนี้สีอะไรโอ้อันนี้ก็ไม่ใช่อีก น่าจะเป็นต้นแบบที่ว่ามีบล็อกเดียวอะครับ เก็บมา แล้วก็ลงไม่ใช่อีก นี่มั้งนี่ เนี่ยต้องมีชูมอยู่ด้านหลังอะเนาะ เรียบร้อยทีนี้แหละจะหา Dark Pearl จากไหนถ้าหา Dark Pearl ได้นี่คือจบแล้วนะ ผมขอลองไปหาข้อมูลดูหน่อยละกันเนาะ
Okay.
แล้วเดี๋ยวกลับมานะครับผม วิธีการทำ Dark Pearl นะครับผมก็ใช้ของที่ drop จากแร่ดิบของ Dark Pearl แหละนั่นก็คือนี่ ผมดันขุดมาน้อยด้วย วิธีการทำก็คือมันบอกว่า ทำคล้ายๆที่เราฟักไข่ไก่เลยครับ คลิกขวา เนี่ยโยนมา โยนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้มั้ง ก็ไม่เห็นจะได้เลย อ๋อ นี่ไง ต้องโยนลงไปในดินไม่ได้ ต้องโยนลงไปในพื้นที่แข็งๆ นี่โยนไปเลย ได้มา9อันละ โยนไปให้หมดไหนๆก็เอามาเยอะ โห ได้ครบทุกอัน ได้ทุกอันไม่มีเสียด้วย ก็ดีเลยไม่เหมือนไข่ไก่เนาะ เพราะฉะนั้นก็เราก็สามารถจบ quest ได้แล้วสิ ถูกไหม 1 ก็จบไป quest อาหารเอามานำไป cook แล้ว เราก็จะได้ quest มา เรียบร้อย นี่เท่ากับว่าตอนนี้ quest ของผมก็จะเหลือเพียงแค่ตัวทำชุดเกราะของ Midnight นะ ผมขอใช้คำนี้แล้วกัน ซึ่งเดี๋ยวผมไปทำนอกรอบแล้วกัน เพราะผมยังขุดมาไม่เยอะ เดี๋ยวค่อยไปหามา ผมเพิ่งขุดได้แค่10อันเอง 10อันเต็มที่ก็ได้ชุดเกราะเดียวก็เกือบหมดละ ก็เดี๋ยวไปขุดเพิ่มทีหลังแล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะดูรวบรัดไปหน่อยนะ เพราะว่าตอนแรกผมอยากจะให้มันดูเป็นการผจญภัยไปด้วยกันนะเนาะ ไม่มีการหาข้อมูลไปด้วยกันเรื่อยๆ แต่ปรากฏว่า เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคสักนิดนึง ก็เลยทำให้ผมต้องอัดใหม่ทั้งหมด4รอบ มันก็เลยกลายเป็นว่าผมรู้ข้อมูลล่วงหน้ามาแล้ว ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน ถ้าใครมีข้อเสนอแนะอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ